โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ แคไอไม่ใช่แคสเกมนะครับวันนี้ Dream worker จะมาในตอนพิเศษนะครับก็คือ Don't Laugh อี พี ที่สองนะครับห้ามหัวเราะก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปตลกๆใน Facebook มาเปิดกันนะครับและก็เหมือนเช่นเคยนะครับที่บทลงโทษถ้าหัวเราะผมก็จะดื่มน้ำเหมือนเดิมนะครับโอเคก็ ไปดูกันเลยดีกว่านะครับโอเคก็ มาดูคลิปแรกกันนะครับสำหรับวันนี้ ผู้โพสต์คือแววิเชียนตูมอิ่มโอดนะครับโพสต์ลงในกลุ่มภาพขำๆฮิฮิฮ่าฮ่าฮ่านะครับก็ ไม่มีชื่อคลิปอะไรนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยครับว่า มันคือคลิปอะไร ไปครับ เดี๋ยว เอาใหม่ อ๋อ เหมือนกับ คนนี้เขาจะแกล้งนะครับนี่พี่แกใส่วิกมานะ เดี๋ยวขอดูใหม่ อึ้งไปเลยครับคน ฟังก่อน ได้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  โอเค คลิปนี้ ถือว่าใช้ได้แต่ว่าไม่ถึงขั้น ทำให้ผมหัวเราะได้นะครับก็ไปดูคลิปที่สองกันเลยดีกว่า คลิปนี้ ผู้โพสต์คือ เป็นเพจนะครับ Beautifully Life นะครับ เขาเขียนว่า Bird Dancing โอเคนี่ครับชมกันเลยครับ โอ้ โอ้ นี่ นี่ โอ้ย โอ้ เหี้ย โอ้ นี่ อ้าว โอเคเลยครับคลิปนี้ได้ได้ได้ อ่า มีมียังไม่จบด้วยจบคลิปนะครับ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวดูว่าจบคลิปเลยนะ ไอ้ยะ โอ้โห มีการโยกซ้ายโยกขวาด้วย เนี่ยมัน โอเคครับ โอเค ถือว่า ได้เมื่อกี้ เดี๋ยวผม ให้น้ำนะครับคลิปเมื่อกี้ นกเต้นนะครับโอเค ไปที่ คลิปต่อไปกันเลยดีกว่านะครับเป็นเพจเหมือนกันนะครับ ชื่อเพจว่า Fandel Fan Fandel หรือว่าอะไรสักอย่างนะครับก็ เขียนไว้ว่า add this game to the Olympic ว่านี่คือ เกมที่กำลังจะได้ไปบรรจุลงใน กีฬาโอลิมปิกนะครับ โอเค ไป รับชมกันเลยดีกว่านะครับ โอเค ได้แล้วได้แล้วจริงๆ โอเคครับคลิปเมื่อกี้ถือว่าโอเคครับให้ผ่าน โอเค ต่อไปครับ คลิปนี้ มี เจ้าของคลิปคือเจ้านายของบ่าวนะครับก็เป็นเพจเหมือนกันนะครับ เขียนไว้ว่ามุดครัว เราทำไมนะครับ ก็เป็นรูปเหมือนกับเป็นหมานะน่าจะเป็นคลิปแกล้งคนนะครับเดี๋ยวไป ดูกันเลยครับ
โอ้ยเอาไอ้เก้าอี้มาให้แม่ชี
อาการหนัก
ไม่เอานั่ง
โอเค
โอ้ยนั่งก็นั่งได้ยังไงครับเอาแม่ชีสวัสดีครับผมเชิญนั่ง
โอเคโอเคเดี๋ยว ได้ครับคลิปเมื่อกี้ให้น้ำครับ ตลกคนสุดท้ายมากครับ เนี่ย นะครับ คลิปนี้จะไม่หัวเราะแล้ว มา
有人，有人。
โอเคครับคลิปนี้ก็ได้อยู่นะครับโอเค ยิ้มยิ้มนิดๆนะครับ ไม่เป็นถึงขั้นอะไร ก็ขอผ่านนะครับ โอเค ไปที่คลิปต่อไปกันเลยนะครับผู้โพสต์คือหนิง พัน จะพัดอะไรสักอย่างนะครับก็เขียนไว้ว่าหวังดีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลย ไม่ยิ้มไม่ยิ้ม โอเค ไปที่คลิปต่อไปเลยครับ ครับคลิปต่อไป เอ่อ วินจิ ยอด ยอดแสงหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับไม่ก็ไม่มีเอ่อไม่มี อะไร เขียนบรรยายโพสต์นะครับไป รับชมกันเลยดีกว่า เอ่อ คืออะไร ขออีกรอบหนึ่ง อ๋อ ผู้หญิงเขากำลังทำ ไอ้นี่อยู่นะครับมันเป็นเตาแบบแผ่นความร้อนนะ คิดว่าจะมีฉาก เลิฟซีนนะครับ โอ้ย รวดร้าวเจ็บปวดเทนครับ เอ่อเอาไปดีคลิปนี้ถือว่าให้แล้วกันนะครับเพราะว่า ลงทุน โอเค เดี๋ยว ไปที่คลิปต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ผู้โพสต์คือยืนงงในดงควยนะครับแหม ชื่อคลิปคือขำจนปอดโยกอุ๊ขนาดนั้นเลยโอเคไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยว อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอกลับไปใหม่นิดนึง มันคืออะไรครับเหตุการณ์นี้ อ่ากลิ่นไรขอดมหน่อย ทาสนะครับอ๋อคนทาสนี่คือคนเลี้ยงแมวนะ โอเคเดี๋ยวขออีกรอบ ดมจักรเรเจ้าของนะ เมื่อกี้เมื่อกี้ มีงานอ้วกด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ตัวขาว ได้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 ครับ โอเค ให้ครับนี้ให้ผ่านให้ผ่าน โอเค เหลืออีกหนึ่งคลิปแล้วครับคลิปสุดท้ายก่อนจะจากกันไป ฟัง เพจ กวางกรุง เพิ่งรู้ว่านะครับเขาเขียนชื่อนี้ชื่อใดด้านล่างด้านล่างว่าเพิ่งรู้ว่าคริสเตียโนโรนัลโดอู้กำเมืองได้ที่มาชื่อเมสซี่เครดิตปวดหงีบ อะไร โอเค ไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ
เออ วันนี้เอ้ยก็ขอถามบาลาเนาะโรนัลโดว่าการที่บาลาได้ปิ๊กมาอยู่บ้านเฮาแล้วก็ได้มาเล่นให้กับทีมแมนยูทีมเก่าของของบาลาเนี่ยบาลามีความรู้สึกจะใดของ
ผมรู้สึกดีใจขนาดนะครับ การที่ได้มาอยู่บ้านเรา เรามาอยู่ที่ที่เราเคยอยู่นะครับเนาะ การกินการหยังมันก็ไอ้ มันสะดวกสบายของมักของเราอย่าง แต่ก่อนผมมักไอ้ไอ้ไอ้ตำเตามันก็ครับ เออแม่นตำเตาผมมักแล้วก็ยำผักเหียกซี้นะ
แต่อี
เอ่อ ซ่ามาแตงซ่างเนี่ยผมก็มักนะครับ แล้วก็การที่ได้มาอยู่ ตี้เก่าการได้กินกำกินเมียงเมียงลำลำม่อๆมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งเนาะครับเนาะที่อยู่ที่อื่นมันก็ไม่ได้กินที่นี่เนาะครับ
แม่นแล้วแม่นแล้วแต่ว่าต่างเต้าเนี่ยมันต้องมีหมักแว้งผมกับนี่นะมันถึงจะเปิ้งนะแม่นก็
ได้ครับได้
<laughs> แล้วก็มีเอ้ยไข่ มือบลาเนี่ยอู้ถึงเมสซี่เป็นเพื่อนบลาเนี่ย
แต่อีครับจะให้ผมพูดถึงมันแต่อี
ว่า เออบลา มีความรู้สึกจะได้กับเพื่อนคนนี้ได้คบกันป้ากันตั้งแต่น้อยมาอ่ะเออนิสัยเมสซี่เป็นจะได้
วันนี้มันได้อู้นะครับวันนี้
เอ้ยไข่มือบลาเราถึงความรู้สึกที่ได้มีความรู้สึก
ผมว่าวันนี้มันได้เล่าด้วยครับวันนี้มันมันมักเล่าก่อนคนอื่นอยู่แล้วผมผมอายครับผมว่า เอ้ยจะให้ผมเล่าแต่ก็ครับจะให้ผมเล่าแต่ก็ครับ คือที่นี่ครับไอ้ตะกอนเนี่ยเม็ดสีนี่ไม่ได้จื่อเม็ดสีนะครับมันจื่อสารเออผมห้องประสานเนี่ยเนาะเวลาไปไอ้ ไปกองเบ็ดตามตรงตามน้าเนี่ยนะครับเนาะผมจะห้องประสานประสานก็นี่มันก็มีอ่าอูซื่อๆคือเม็ดสีเนี่ยมันขายเปิดร้านขายของช้ำเปิดร้านขายของตรงนี้ไอ้ลูกอมนะครับฮอนฮอนเหลืองบ้านเขาเขาจะขายสามเม็ดบาทเนาะตรงนี้เราออนกลับมามาขอซื้อมาขอซื้อฮอนสามเม็ดบาทตรงนี้ไอ้บาสานเนี่ยกับเม็ดสีเนี่ย มันก็เอาฮอนเนี่ยให้เราออนสองเม็ดติดแต้มต้องให้สามก็ครับเราออนก็เลยแบบเฮ้ยสามเม็ดบาทมันต้องให้สามเม็ดกะเราออนอู้ไทยเนาะมันก็ว่าอีกเม็ดสิเม็ดสินั่นแหละออกเลยตั้งฉายาว่าเม็ดสี่ครับแต่มันต้องสามเม็ดแต่นี่มันให้เราออนไปสองเม็ดไงเม็ดสี่มันก็เลยได้ฉายาว่าเม็ดสี่มาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
อ๋อเห็นเลย โอ้ โอเค คือสรุปก็คือ เมื่อก่อนเมสซี่ในคลิปนะครับโรนัลโดบอกว่าเมสซี่ที่ชื่อ บักซาดนะครับแต่ว่าเมสซี่ไปซื้อลูกอมฮอนนะครับแล้วก็ไปต่อรองลูกอมฮอนนะครับ ก็เขาให้มาสองเม็ด เมสซี่ก็อยากได้เป็นสามนะครับก็บอกว่าอีกเมสซี่เมสซี่นะครับก็เลยตั้งชื่อว่าเมสซี่นะครับแหมโอเค โอเคครับคลิปนี้ได้ได้ได้ โอเคก็ ก็โอเคครับก็จบกันไปนะครับสำหรับวันนี้ ดอนลามนะครับก็หัวเราะเพลิดเพลินนะครับ มีคลิปนะครับมาแบบ เหนือเมฆนะ <laughs> คลิปหลังสุด ที่มาของเมสซี่นะครับโอ้ โอเคครับก็ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับก็หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ คลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ